กลับเข้าสู่ช่วง The Investor ครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณรันนะครับ เจ้าของแอปชื่อดัง
Market Anywhere
Market Anywhere นะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้คุณรันอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณรันครับ
ครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณรันนะคะเข้าสู่ช่วงของ The Investor นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงสไตล์การลงทุน
ครับ
คุณรันเองตอนนี้นอกจากจะเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน Market Anywhere แล้วเนี่ยก็เป็นนักลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
จริงๆ ลงทุนมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อประมาณสามปีครับ
ค่ะเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ครับ ซ้ำครับ
ก็จริงๆเริ่มก็ story คล้ายๆกับนักลงทุนทั่วไปนะก็คือเจ๊งมาก่อน
ครับ
เอ่อเริ่มเล่นทองช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด
อืมครับ
ช่วงนั้นที่ทองมัน
อืม
high ที่ประมาณหนึ่งพันเก้าร้อย
อืมครับ
พันเก้าร้อยกว่าโอ้
ใช่
ไปได้
โห
แถวๆนั้น
ตรงดอยเลย
ก็ไปแถวๆดอยฮะช่วง
ครับ
ค่ะ
หลังๆตรงนั้นก็เริ่มตกลงมาเรื่อยๆนะช่วงนั้นก็มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเอ้ยเรารู้เราเข้าใจละ
อืม
จะลงทุนได้แต่พอไปเจอจิตวิทยามวลชนที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
อืม ครับ
ความรู้พวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้
อืม
นะ
อืม
ครับ
ก็เลยเริ่มมาสนใจศึกษาเทคนิคจริงจัง
ครับ
ว่าโอเคปัจจัยพื้นฐานคุณรู้แล้วเทคนิคคุณก็ต้องรู้ด้วยเพื่อที่ว่าคุณจะเอาตัวรอดในตลาดให้ได้
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าตอนนั้นเริ่มต้นคือเทรดทองนะคะทั้งในประเทศเป็นฟิวเจอร์
ครับผม ผมเทรดที่ต่างประเทศ
อ๋อต่างประเทศ
อืมครับ
นะครับเทรดตลาด
ใช่ไหมคะ
spot
ค่ะตอนนั้นคือได้กำไรไหมคะ
ครับ ช่วงแรกๆได้อยู่
ค่ะ
นะแล้วพอหลังที่เขาออก คิว อี สามมาเนี่ยตอนคิว
ค่ะ
อี สามมาเรามั่นใจละ
อืม ครับใช่
ว่าทองไปแน่
แน่นอนนะคะ
อ่า
แต่ว่าโอ้มันกลับกลับตาลปัตร
โอ้ ค่ะ
ครับ
นะมันก็ตกตกตกมาช่วงนั้นเราก็โดนไปเยอะเหมือนกัน
ตอนนั้นหลายคนก็มองว่าอุ้ย สองพัน เหรียญเห็นแน่นอน
ใช่
อืม
นะนักวิเคราะห์ทั่วโลกเขาออกมาฟันธง
นะ ใช่
อ่าฮะครับ
ยิ่งฟันธงเท่าไหร่มันก็ยิ่งร่วงนะคะ
ก็ค่อยๆรวบรวมแล้วก็ศึกษาใหม่ตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
แสดงว่าตอนนั้นคือเป็นจุดที่โดนบาดเจ็บมาหนักที่สุด
น่าจะใช่
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นแทน เปลี่ยนมาลงทุนในตลาดหุ้น
ก็จริงๆทองก็ยังลงทุนอยู่คือเริ่มมาศึกษาเทคนิคแล้วก็มาศึกษาตลาดหุ้นไทยเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
บาดเจ็บเพิ่มขึ้นไหมครับ ตอนกลับมา
เอ่อยังยังดีหน่อยครับคือจริงๆเงินเหลือไม่เยอะให้เจ็บแล้ว
ยังดีหน่อย
ค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆมาฟื้นตัวช่วงช่วงพอมาลงทุนในหุ้นไทยแล้วก็เริ่มศึกษาพวก
เออ
commodity กับพวกตลาด metal แบบจริงจังอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เริ่มใช้เทคนิคเข้ามาช่วยเริ่มใช้เครื่องมืออย่างพวก option เข้ามาช่วย
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยทำให้พอที่จะผ่านตรงนั้นมาได้
แล้วตอนนี้ลงทุนสไตล์แบบไหนบ้างคะ ลงทุนอะไรบ้าง
อืมจริงๆถ้าให้เรียกผมผมเรียกตัวเองว่าเป็น วี ไอ ที่เล่น
อืม
leverage
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือลงทุนโดยเน้นพื้นฐานแต่ว่าจะไปลงทุนพวกอนุพันธ์ซะเยอะแต่จะเป็นการ
อืมครับ อ๋อครับ
อืม
ลงทุนแบบถือยาวๆ
อ่าฮะ
แล้วจะไม่ได้เล่นพวก ที เอฟ เอ หรือไม่เล่นพวก option แบบเร็วๆ
จังหวะเข้าเก็บนี่รอตลาดอะไรไหมครับ หรือว่า
ส่วนใหญ่จะรอสัญญาณเทคนิค
อ๋อ
ค่ะ
นะครับรอสัญญาณเทคนิคแล้วเราก็เข้าไปแล้วก็เล็งไว้ยาว
เป็นเหมือนว่าอนุพันธ์หุ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับอย่างเช่นอย่าง Gold Future เนี้ยคือเล่นในเมืองไทยมันก็มีหมดอายุฮะมันเป็น future เราก็ไปเล่นตลาด
ค่ะ
spot แทน
อืมครับ
ที่ต่างประเทศ
อืม
ใช่
แล้วโอเค spread มันอาจจะไม่ค่อยดีนิดนึง
อืม
อือฮึ
แต่ว่าถือยาวๆสักปี สอง ปี สาม ปี มันก็ถือได้เรื่อยโดยไม่ต้องห่วงเรื่อง
ครับ
expiration
ถ้าไม่เปลี่ยนเทรนด์
ครับ
ใช่
อื
นะ
ม
บางทีพอเราเราเราเริ่มรู้แนวทางแล้วว่าตลาดมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็แล้วเริ่มเข้าใจเครื่องมือต่างๆ อย่างตอนนี้พอทองมันไม่วิ่ง
ครับ
เราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยจะ short มันก็ไม่ลง จะ long มันก็ไม่ขึ้น
อืม
นั่นน่ะสิคะมันจะได้กำไรเหรอเนี่ย
ใช่ก็ก็ก็หลายคนก็ไปไปเปลี่ยนแนวคิดว่าก็ไปเล่นไอ้ตัวที่ sideway แล้วได้เงินสิ
อืม
อืม
แล้วอย่างพวก option
อืม
มีด้วยเหรอคะ
อ่าอย่างอย่างเวลาเราเล่น
อืมครับ
option เนี่ยครับคือคนที่มั่นใจว่าแนวรับมันแข็งแรงมาก อย่างผมบอกว่า
อืมครับยังไม่หลุดแน่
ไม่หลุดพันสองแน่
ครับ
โอเคเราก็ put selling ไป
อืม
อืม
นะมันก็อย่างน้อยคือเราจะได้ค่าพรีเมียมมา
อืม
ได้
อืม
ใช่
ค่าพรีเมียมมามันเหมือนกับเรารับประกันนะครับ
อืมครับ
อย่างสมมุติว่าทางที่บอกว่า
ครับ
ราคาทองเนี่ยมันจะหลุดหมื่นแปดไหม
อ่าฮะครับ
ผมบอกไม่หลุดหรอก
อ่าฮะถ้างั้นรับประกันเลยเดี๋ยวเรารับเองอ่าครับ
อ่าเขาบอกว่า ใช่ไม่หลุด ผมประกันให้
อ่าครับ
พี่จ่ายผมมาสองพัน
อ่าฮะครับ
อ่าถ้าเกิดสิ้นปีหลุดหมื่นแปดผมซื้อต่อจากพี่ในราคาหมื่นแปด
อืมครับ
งั้นเราก็จะได้สองพันตรงนี้มาเป็นค่าพรีเมียมแล้วเก็บพรีเมียมพรีเมียมตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะมันก็ในช่วงที่ sideway มันไม่ขึ้นไม่ลงเนี่ยเราก็จะอย่างน้อยจะได้เบี้ยตรงนี้
อืม ก็เก็บตรงนี้ไปครับ
ใช่ ครับมันก็เป็นเป็นแนวคิดหนึ่งในในการลงทุนแบบแบบ
อืม เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์
คือเรามั่นใจพื้นฐานเราก็เล่นแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ
ก็เลยเป็นที่มาของการศึกษาทางด้านเทคนิค
แล้ว
ใช่ครับผม
ครับ แล้วพอคราวนี้เนี่ยพอเราศึกษาด้านเทคนิคเราได้เอากลับมาลองทดลองใช้ดูไหมครับว่ามันได้ผลแล้วเราเจอตัวที่เจ๋งๆอะไรพวกนี้ไหมครับเทคนิค
ค่ะ
เอ่อคืออย่างนี้ฮะคือผมมองเทคนิคว่ามันคือจิตวิทยามวลชน
อืมครับ
คนส่วนใหญ่คิดยังไงเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแค่หลักสถิติงั้นผมก็เลยกับทีมงานเนี่ยก็อยากรู้คำคำถามนี้แหละว่าเทคนิคมันแม่นไหม
ครับ อ่าฮะอ๋อ
คือผมมามาสายโปรแกรมเมอร์อยู่
ครับ
นะผมก็เลยรวมทีมกับน้องๆที่
ค่ะ
ครับ
ออฟฟิศเนี่ยทำโปรแกรมขึ้นมาตัว Market Anywhere เนี่ยครับ
ครับ
มันจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้จับสัญญาณเทคนิค
อืมครับ
เสร็จแล้วเราก็ทำ backtest ย้อนกลับไปว่า
อืม
อืม
ไอ้สัญญาณแบบนี้เราคิดว่าหุ้นมันขึ้นแน่เนี่ย
อืม
ในอดีตเนี่ยมันขึ้นไหม
อืม
นะฮะมันก็จะเป็นเป็นเป็นที่มาของของที่ผมพัฒนาโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมา
อืมครับ อ๋อก็คือตัวโปรแกรมนี้ก็จะช่วยในการสแกนหาด้วยด้วย
ค่ะ
indicator
ใช่
อืมครับ
อืมค่ะ
คือการสแกนของเรามันจะต่างจากโปรแกรมสแกนหุ้นทั่วไปครับคือคือคนเล่นเทคนิคในเมืองไทยเนี่ยมือใหม่มีความเข้าใจผิดเยอะมากเลยบอกว่า
ครับ
อาร์ เอส ไอ เกิน เจ็ดสิบ
อืมครับ
overbought ละ
นั่นน่ะตัวดีเลยแหละ <laughs> ตัวดีเลย
ขายทิ้งดีกว่า คือคือหลายๆคนเข้าใจว่าโอเคต่ำกว่า แปดสิบ ซื้อเกิน
อืม
ครับ
เจ็ดสิบ เออต่ำกว่า สามสิบ ให้ซื้อเกินเจ็ดสิบ
อ่าครับ
ให้ขาย
ค่ะ
ครับ
คือถ้าคิดตามหลักความจริงอะ
ครับ
ถ้ามันง่ายอย่างจริงคงรวยกันหมดแล้ว
รวยกันหมดใช่ครับ
ใช่ นะเราก็เลยเลยพยายามจะสร้างองค์ความรู้ใหม่
ครับ
ว่าวิธีการคือคุณจะไม่ดู อาร์ เอส ไอ เจ็ดสิบ สามสิบ แต่คุณต้องดูโมเมนตัมของมันมากกว่า
อืม อืม
อืม
ว่าตัวมันยกขึ้นหรือเปล่า
อืมใช่ถูกครับ
หรือว่าตัวมันยกลงหรือเปล่านะเราก็ทำระบบสแกนหุ้นที่จับสัญญาณพวกนี้ครับคือทำโปรแกรมเพื่อหา
ครับ อืม
อาร์ เอส ไอ ทะลุ เจ็ดสิบ มันหาง่ายแต่ทำโปรแกรมเพื่อเช็คโมเมนตัมว่ามันกำลังวิ่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ยก high ขึ้นสูงกว่าเดิมไหมตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ยากขึ้น
ครับ ตรงเนี้ย
อันนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการลงทุน
ใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เรากลับมาที่สไตล์การลงทุนกันนิดนึงนะคะ วิธีการเลือกหุ้น หรือว่าวิธีการลงทุนส่วนตัวล่ะคะเรามีการมองยังไงคะ
ครับผม เอ่อมันเริ่มจากอย่างนี้คือตอนผมเริ่มมาเป็น วี ไอ ศึกษาหุ้นจริงๆอ่ะคือหุ้นในตลาดเนี้ยหกร้อยตัว
ค่ะ
ครับ
เราเองก็ไม่รู้ว่าจะ
จะเล่นตัวไหน
จะเล่นตัวไหน
ครับ
ค่ะ
นะสัญญาณเทคนิคมันแค่บอกเข้าออกแต่หุ้นดีไม่ดีเนี่ยก็ต้องไปศึกษางบ
ครับ
ผมก็ไปพยายามไปอ่านงบการเงินละแต่ก็โอ้โหมันเยอะมากคือผมเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือพอสมควรก็เลยเช่นเดียวกันครับคือผมใช้ความรู้เรื่องโปรแกรมเนี่ยแหละมาช่วยในการที่ว่าผมก็เขียนโปรแกรมขึ้นมาเองเลย
ครับ ครับ
อืม
ในการที่ไปดึงข้อมูลงบการเงินย้อนหลังของบริษัทในตลาดแล้วก็เช็คว่า
ค่ะ
มีบริษัทไหนที่มันตรงตามเงื่อนไขที่เราอยากได้อย่างเช่นผมอยากจะได้บริษัทที่มันมีกำไรเติบโตเฉลี่ยต่อเนื่อง
อืมครับ
ห้าปีสิบปีติดต่อกัน
อืม
แล้วเราก็ใช้ความรู้ของโปรแกรมตรงนี้กรองหุ้นออกมา
ครับ
เสร็จแล้วพอเราได้หุ้นมาชุดหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเข้าไปอ่านงบ
ค่ะ
นะแล้วก็ศึกษางบข้างในว่าโอเคไอ้ตัวเลขกำไรที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันเพราะอะไร
ครับ
อืม
และในอนาคตมันจะโตต่อเนื่องต่อไปไหม
อืม
ค่ะ
เอ๊ะโทษนะครับแล้วโปรแกรมนี้เนี่ยมันสามารถอ่าตั้งเงื่อนไขทับซ้อนกันได้ไหมครับ
ได้ฮะอย่างล่าสุดเนี่ยผมมีคอร์สสอนจัด
ครับ
ค่ะ
สัมมนาคอร์สหนึ่งที่จะสอนนักลงทุน วี ไอ
อืมครับ
ในการเลือกหุ้น
ครับ
ด้วยการใช้โปรแกรมเนี่ยมันสามารถหาเงื่อนไขตามแนวคิดของ Warren Buffett ได้
อืม
โอเค Buffett บอกว่าต้องการหุ้นที่มี profit margin เท่าไหร่
ครับ
ต้องการหุ้นที่มี อาร์ โอ อี เท่าไหร่
ครับ
กำไรเติบโตต่อเนื่อง
ครับ
อืม
ยังไงนะมันก็สามารถผสมผสานเงื่อนไขตรงนี้เข้ามา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้ในการสแกนหาหุ้นได้
อืม
ซึ่งจริงๆก็คือเป็นตัวเครื่องมือที่ใช้ในการลงทุนได้ด้วยแต่จริงๆแล้วนักลงทุนต้องทำการบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม คือคือหลายคนมองว่าเครื่องมือจะช่วยให้รวยได้ซึ่งผมมันยาก
ค่ะ
คือไม่ว่าคุณจะใช้เครื่องมือของผมหรือของใครก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำการบ้านเองเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จก็ลำบากจะหาเครื่องไม้เครื่องมือที่บอกว่าคุณซื้อตอนนี้ขายตอนนี้
ครับ ใช่ ครับ
มันก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอกาสที่ความเสี่ยงต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นคุณควบคุมอะไรไม่ได้เลยคุณต้องเชื่อโปรแกรมอย่างเดียวโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บอกซื้อคุณซื้อโปรแกรมบอกขายคุณขายอย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตราย
แล้วทางคุณรันเองอะค่ะพอเรามีตัวเครื่องมือในการสแกนหุ้นแล้วนะคะหลังจากนั้นนี่ต้องทำการบ้านต่อทำการบ้านต่อยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่คงลงไปดูงบละเอียดนะเวลาเราอ่านงบละเอียดเนี่ยเราจะรู้ที่มาของตัวเลขว่าตัวเลขที่เราเห็นกำไรมันโตโตโตเนี่ยมันโต
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะอะไร นะมันโตดีไหมแล้วใน
อืม
ครับ
อนาคตมันจะโตต่อไปอีกหรือเปล่า
อืมครับ
นะครับคือถ้าผมเทียบเทียบง่ายๆการดูงบการเงินเนี่ยครับมันคือการดูอดีต
อืมครับ
ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงแต่นั้นพอเราดูงบไม่พอเราต้องไปดูอนาคตด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอนาคตเนี่ยเป็นอะไรที่ที่มันค่อนข้าง challenge ละเพราะว่ามันค่อนข้างดูยากเหมือน
อืม
ครับ
กับ นักปั่นจักรยานสองคนนะครับ
ครับ
ปั่นจักรยานมาด้วยกัน
อืม
คนหนึ่งปั่นเร็วมากเลย
อืมครับ
ค่ะ
พอเราดูย้อนหลังอ่ะปั่นทางเรียบมาตลอดไอ้คนแรกเนี่ยแซงคนที่สองขาด
ครับ อืม
แต่ถ้าเราไม่ดูอนาคตเราจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นพออนาคตเกิดเป็นทางชัน
อืมครับ
ไอ้คนที่สองอึดกว่า
อ่าครับ
อาจจะแซงกลับคนแรกมาก็ได้งั้น
อืม
อืม
พอการที่เราดูงบเนี่ยเราจะรู้แค่ว่าในอดีตเนี่ยใครแซงใคร
ค่ะ
ครับ
นะแต่การดูอนาคตเนี่ยเราจะสามารถมองออกเพิ่มขึ้น
ครับ
ว่าไอ้ที่มันเคยแซงมันเนี่ยมันจะช้าลงหรือเปล่า
ค่ะ
และจะมี จักรยานที่ช้าวิ่งแซงเราขึ้นหน้าไปหรือเปล่า
ค่ะ แล้วอะไรคะที่เป็นตัวที่เป็นดัชนีที่เราจะนำไปพยากรณ์อนาคตของหุ้นตัวนั้นๆได้ คุณคุณรันเองมีเทคนิคในการดูอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ผมจะดู megatrend งั้นเริ่มจากเราดูเศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
ของประเทศอื่นๆ
ค่ะ
ครับ
ว่าประเทศที่เจริญกว่าเราเนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
อืมครับ
อืม
รวมถึงคือผมมองว่า macro เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ
ครับ
อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจหรือเรื่องของอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะเปิด
ครับ ครับ
เอ อี ซี
ครับ
ในอนาคตเนี่ยธุรกิจอะไรที่จะได้เปรียบจากจากการเปิดตรงนี้
อืมครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะมีการทำ free trade กับใครตรงไหนที่จะได้เปรียบ
ครับ
ก็คือดู megatrend ก่อน แต่ทีนี้ต้องยอมรับว่า megatrend เองก็มีหุ้นหลายตัวอยู่ในประเภท megatrend นั้น
ครับ
นะคะทีนี้วิธีการที่เราจะเจาะลึกนะคะ
ครับผม
ย่อยลงมา
จากการดูงบอะค่ะเราอย่างคุณรันเองคุณรันดูอัตราส่วนตัวไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับ
เอ่อโดยทั่วไปคนจะดูเป็นชั้นๆ
คะ ค่ะ
ครับ
ชั้นแรกสุดก็ พี อี พี บี วีใช่ไหมพอดูตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ชั้นที่ลึกลงมาโอเคอาจจะดูกำไรย้อนหลัง
ครับ
ค่ะ
นั้น net profit หรือว่าพวก earning ย้อนหลังแต่ทางผมจะดูลึกลงไปอีก
อืมครับ
อย่างเช่น
โอเคไอ้ profit ที่บอกเนี่ยคือมันเกิดจากรายรายรับหักด้วยรายจ่ายต่างๆเราก็มาดูรายจ่ายว่าต้นทุนของธุรกิจเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม
สู้สู้กับคู่แข่งได้ไหมนะเราจะดู
อืมครับ
cost นะเราดูพวก เอส จี เอ คือพวก Sales and General Administration คือ
ครับ
คุณใช้เงินในการทำการตลาดเยอะแค่ไหนเทียบกับสัดส่วน
อืม
gross profit ที่คุณมี
ค่ะ
เงินเดือนเจ้าของเงินเดือน
แล้ว
เงินเดือนเจ้าของแค่ไหนคุณแจกของแค่ไหนคุณทำการตลาดเยอะ
เจ้าของสูงมากแค่ไหนครับ อืมครับ
ค่ะ
แค่ไหนงั้นก็
แล้วเป็นยังไงคะ คือการตลาดใช้เงินการตลาดเยอะหรือว่าไม่เยอะอันไหนเดียวกันคะ
คือผมมองอย่างนี้ฮะว่าแต่ละ sector จะต่างกัน
ค่ะ
ในธุรกิจที่จำเป็นจะต้องแข่งขันกันมากโอเคมันจะมีค่าการตลาดเยอะขึ้นแน่นอนนะเพียงแต่ว่าแนวโน้มถ้าเราดูย้อนหลังไปห้าปีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่าการตลาดมันไม่ควรจะเพิ่มขึ้นทุกปีนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่จ่ายเงินเพิ่มคุณจะ
อืม
ครับ
ขายของไม่ได้หรือเปล่าแล้วเรา
อืม
อืม
ก็เลยพยายามจะดูว่าโอเคเสถียรภาพเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าว่ามันมากหรือน้อย
อืมครับใช่
นะ
อืมสิ่งสำคัญเลยคือเสถียรภาพ
ครับแล้ว ครับ อืมครับแล้วของ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทางปู่วอลเลนปู่วอลเลนนี่เขาดูยังไงครับ
เช่นเดียวกันคือจริงๆผมก็ก็ตามแนวคิดของทางวอร์เรนบัฟเฟตต์มาว่าเสถียรภาพขอให้ขอให้ดีมันไม่ผันผวน
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะพอค่าต้นทุนต่างๆไม่ผันผวนแล้ว
ครับ
ต้องไม่มีการลงทุนที่เกินตัว
ค่ะ
นะแต่แนวความคิดของบัฟเฟตต์จริงๆจะพูดว่าใช้ในการเลือกหุ้นปัจจุบันค่อนข้างยากเพราะว่าปู่เขาค่อนข้าง
อืม ครับ
conservative เขาจะไม่ชอบหุ้นที่หนี้เยอะ
อืมครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาดูในประเทศไทยบริษัทที่หนี้น้อยกว่าทุนเนี่ย
อืมครับใช่
ค่ะ
หายากมาก
อ่าใช่ครับ
นะก็ก็อาจจะต้องเอาแนวคิดเขามา apply บ้างบางส่วน
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างของคุณรันเองนะคะ มองยังไง คือจะต้องมีหนี้เยอะไหมหรือว่าไม่ต้องมี
จริงๆผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยหมายเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าในยุคของวอร์เรน
ค่ะ
บัฟเฟตต์กับยุคของเราเนี่ย
ครับไม่
ค่ะ
มันเป็นยุคที่ต่างกันมาก
เหมือนกันอืมครับ
อืม
สมัยยุคของเขาช่วงที่เขารวยมากๆเนี่ยหุ้น เขาทำเงินเยอะๆเนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยในตลาดช่วงนั้นสูงมาก
ครับ
นะพอเราหลัง
ค่ะ
dot-com bubble มาเนี่ย
ครับ
ดอกเบี้ยโลกเนี่ยตกลงมาเรื่อยๆแปลว่าต้นทุนทางการเงินมันเป็นอะไรที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อืม
อืม
แปลว่าคนในยุคนี้หรือธุรกิจยุคนี้กล้ากู้มากขึ้น
ใช่
คือไม่ได้หมายความว่ากู้แล้วไม่เสี่ยงแต่ต้นทุนมันถูก
อืมครับ
ค่ะ
นะแต่อย่างตอนต้มยำกุ้งเนี่ยแม้ต้นทุนจะถูกแต่พอมันแตกขึ้นมาคุณก็ตายเหมือนกันนะนั่นคือคือไม่ได้หมายความไม่เสี่ยงแต่หมายความว่าพอต้นทุนทางการเงินถูกเนี่ยคนก็จะกล้าที่จะกู้มากขึ้นนั้น
อืม
อืมครับ
ธุรกิจเราจะเห็นว่าเขาจะโตด้วยการกู้ซะมากกว่าที่จะโตด้วยด้วย
ครับ
กำไรสะสมหรืออะไร
ครับ
ค่ะ
ต่างๆ
แล้วต่อจากนั้นคุณรันดูอะไรครับนอกจากสินทรัพย์หนี้สินทุนละไล่ไล่
ค่ะ
โอเคเรื่องนี้ผมไม่หมายว่าจะเยอะหรือน้อยเพียงแต่ว่าต้องดูสัดส่วนภาษี
step ต่อมา ครับ ครับ สัดส่วนภาษี
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่สัดส่วนดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยอ่า
นะ
ค่ะ
ครับ
ดอกเบี้ยเทียบกับรายได้
ค่ะ
อ๋ออ่าครับ
ว่าดอกเบี้ยกับรายได้จะต้องอยู่ในสัดส่วนที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เพื่อรู้ว่าโอเคภาระดอกเบี้ยจะต้องไม่เยอะจนเกินไป
อืมแล้วตัวของกำไรล่ะคะ
อืมครับ
ดูยังไงคะ
กำไรหลักๆผมจะดู gross profit margin เป็นหลัก
ค่ะ
อืมครับ
นะว่าส่วนต่างระหว่างต้นทุนที่แท้จริงเนี่ย กับราคาขายเนี่ย คุณได้เปรียบเยอะไหม
ครับ
ถ้าเกิดส่วนต่างต้นทุนกับราคาขายคุณได้เปรียบเยอะเนี่ยแปลว่าคุณมีความได้เปรียบอะไรบางอย่าง
อืม
ครับ
ในในธุรกิจละว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดี
อืม ครับ
คุณยังลดราคาของได้
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีคุณอัดโปรโมชั่นทำการตลาดเพิ่มเติมได้แล้ว
ค่ะ
อืม
พอบางบริษัทที่มี gross profit margin ต่ำเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่า ส่วนต่างคุณน้อย
ค่ะ
คุณเศรษฐกิจมีปัญหาหรือธุรกิจมีปัญหานิดนึงเนี่ยหรือต้นทุนสินค้าที่คุณใช้ในการผลิตพวก
อืม
commodity product ต้นทุนสูงขึ้นทีคุณก็จะลำบาก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเน้นพวก gross profit margin สูงๆเป็นหลัก
ครับอืม
นะครับหลังจากนั้นก็ไปดูว่าค่าการตลาดสม่ำเสมอไหม
อืม
ดอกเบี้ยจ่ายเยอะแค่ไหน
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
จำเป็นต้องเป็นผู้นำตลาดไหมคะ
เอ่อผมมองธุรกิจออกเป็นสองแบบนะครับแบบแรกคือถ้าคุณเป็นผู้นำตลาดเนี่ยการเติบโตของคุณเนี่ยคุณมักจะเป็นพวก Big Cap ละ
ครับใช่
อย่าง Big Cap เวลามันจะโตแบบเป็นเท่าๆตัวเนี่ยมันค่อนข้างยาก
อืมไม่ค่อยมี
แต่ว่าแต่มันก็เป็นเป็นหุ้นที่ค่อนข้างปลอดภัย
ครับ
นะครับในขณะที่ถ้าอยากจะหา growth company จริงๆเนี่ย
ค่ะ
คือคุณอาจจะไม่ต้องเป็นผู้นำตลาดก็ได้คุณอาจจะกำลัง
ครับ
turn around ก็ได้แต่เราต้องมองให้ออกว่าหลังจากเนี้ย
อืม
mega trend กับธุรกิจคุณเนี่ยมัน go along กันหรือเปล่า
มันต้อง มันต้องไปตามทาในแนวทางเดียวกัน
อืม
ใช่ครับผม
อืมเคล็ดลับดีมากครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้มีวิธีการบริหารความเสี่ยงยังไงคะ
เอ่อปกติแล้วเนี่ย ผมจะมีหลายพอร์ต
ครับ
นะพอร์ตที่ผมเล่น technical pure ๆก็จะมี
อืมครับ
นะพอร์ตที่ผมเล่นเป็น VI จริงๆก็มีแต่พอร์ตที่ผมเล่นเป็น
ค่ะ
VI เนี่ยผมก็จะเน้นเอ่อผสมผสานระหว่างความปลอดภัยกับกับเรื่องของ growth
ครับ
อืม
นะผมก็จะมีหุ้นที่ค่อนข้าง safe อยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
และหุ้นที่ผมลุ้นว่ามันจะ
อืม
growth ได้ดี อีกจำนวนหนึ่งแล้วเราก็ก็จะไม่เล่น
อืม
turnaround หมดหรือไม่เล่นพวก growth หมดเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิดมันก็ค่อนข้างจะลำบากใช่
เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็คือเลือกเลือกจากงบแล้วก็มามาค่อยมาเจาะในเรื่องของเทคนิคอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่ ใช่ครับส่วนใหญ่ผมจะใช้เทคนิคในการหาจังหวะเข้ามากกว่า
ค่ะ
อืมครับ
คือบอกอย่างผมศึกษาเทคนิคมา สองสาม ปี แต่ก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากคือ
ครับ
เข้าเป็นแต่ออกยังไม่เก่ง เราก็เลยมองว่าเราเป็น
ค่ะ
วี ไอ เราหาจังหวะเข้าที่ดี
ครับ
อย่างเช่นเราอาจจะดูสัญญาณ
อืมครับ
divergence ดู chart pattern
อืมครับ
ดูเสร็จปุ๊บเราก็มั่นใจแล้วว่าเราซื้อในในจุดที่มันไม่น่าจะต่ำกว่านี้ละ
ค่ะ
นั้นเนี่ย
อืมครับ
ความเสี่ยงของเราในการที่มันจะตกไปมากกว่านี้ก็น้อย
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ทิ้งยาวๆไว้
จริง
การผสมผสานระหว่าง วี ไอ กับเทคนิคเข้ารวมกันคุณรันมองว่ามันมีเสน่ห์ตรงไหนอะคะ
คือผมมองอย่างเงี้ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันเกิดวิกฤตถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ค่ะ
คือเมื่อก่อนสักสิบปีเกิดวิกฤตทีหนึ่ง
ครับ
ในตอนเนี้ย สามปีสี่ปีเกิดวิกฤตทีหนึ่งละอย่างตอน
อืม
dot-com bubble นะฮะปีสองพันนะ
อ่าใช่ครับ
subprime สองพันแปด
อ่าครับ
มาวิกฤตนี้ยุโรป สองพันสิบเอ็ด
ครับ
ค่ะ
คือพอมันถี่ขึ้นถี่ขึ้นเนี่ย การที่เราจะถือยาวตลอดเนี่ย
ยาว
มันเป็นความเสี่ยงที่เราไม่รู้เลยว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรกับเราบ้าง
ครับ
นะ
อืม
ดังนั้นในความเห็นของผมคือว่าการที่มี จิตวิทยามวลชนเข้ามาช่วยเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าจังหวะไหนเราควรจะอดทนต่อไป
อืมครับ
จังหวะไหนเราควรจะปล่อยก่อนแล้วไปลงทุนในอย่างอื่นแทน
ค่ะแสดงว่ามีการดูเรื่องจิตวิทยาด้วย
ครับ
คือผมว่ามอสเทคนิคเนี่ยคือคือตัวบอก
ครับ
ความคิดของมหาชนได้ดีที่สุดเลย
อืม
และ
อ
ครับ
อย่างที่ผมบอกผมเคยโดืนทองมาเนี่ยคือถ้าศึกษาทองเราจะรู้พื้นฐานของเขาว่าพื้นฐานเป็นยังไงมันจะมีกลุ่ม
ม
อืมครับ
ที่เชื่อในทองมากๆแต่ว่าถ้าเรา
อืม
มองแบบ fundamental หรือ วี ไอ จริงๆเนี่ยถือทองไปตอนนั้นมันก็จะโดนเพราะถ้าเราไม่สนใจเรื่องปัจจัยทางทางจิตวิทยาเลยหรือปัจจัยทางเทคนิคเลย
อืม อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าพอเรามาศึกษาเทคนิคมันทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
วี ไอ ที่ดีไม่ใช่หมายความว่า วี ไอ ที่คุณต้องถือไปเรื่อยๆแต่มันเป็นจังหวะที่คุณรู้ว่าจังหวะไหนคุณควรเข้าแล้วคุณควรออกไม่ใช่ว่าการเทรดถี่ๆแต่ก็ไม่ได้สุดโต่งแบบว่าถือไปสี่สิบปีห้าสิบปี
อืมครับใช่ ครับ ครับ ครับใช่แม้พื้นฐานมันจะดีเราก็ต้องควรเข้าในจังหวะที่
อืม
ผมผมยังเชื่ออย่างนั้นนะผม
ปลอดภัย
ค่ะ
ยังเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ก็นี่เป็นบทบาทในด้านของการเป็นนักลงทุนมีอีกหนึ่งบทบาทก็คือเรื่องของการผลิตแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการลงทุน
ครับ
เป็นยังไงคะ
ครับ
Market Anywhere
คืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นว่าตอนผมเริ่มมาลงทุนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมมีปัญหามากเลยว่าผมหาเครื่องมือที่จะช่วยผมเลือกหุ้นได้ยากมาก
อืม อืมครับ
ไม่ว่าผมจะเป็น วี ไอ
ครับ
ผมก็ต้องมานั่งดูงบหกร้อยบริษัท
ครับ
หรือผมเป็นเทคนิคอลผมก็ต้องมานั่งดูกราฟอย่างเรามีหุ้นหกร้อยตัว
อืม ครับ
มี warrant หนึ่งร้อยตัวมี ดี ดับเบิลยู อีกประมาณเจ็ดร้อยตัวโอ้รวมกันเป็นพันเลย
อืมครับ <laughs> ครับ
การจะดูกราฟเนี่ยมันต้องโชคดีนะถึงจะเจอกราฟที่มันทรงสวยจริงๆนะหรือว่าต้องมีคนบอกแล้วมีทางไหนไหมที่เราจะสามารถ
จะเปิดมันเจอใช่
สแกน
ด้วยเงื่อนไข
หากราฟทรงที่เราต้องการได้
อืมครับ
ด้วยตัวเองนะมันก็เลยเป็นที่มาว่าหาแอปในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งแอปต่างประเทศก็หาไม่ได้
อืม
ก็เลยรวมทีมกับน้องๆที่ออฟฟิศ
อืม ครับ
เขียนขึ้นมาเอง
ค่ะ
ซึ่งก็คือมีความชำนาญในด้านนี้อยู่แล้ว
นะครับ ก็ค่อยๆมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับตอนผลิตนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
อืมครับแล้วมี
ครับผม
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่ปีแล้วคะที่
ผ่านมาประมาณสามปีครับผม
สามปีเป็นไงบ้างคะ
อืม
ก็ดีครับแอปก็ดาวน์โหลดกันได้นะอยู่ใน App Store ก็
ครับ
อยู่ใน App Store
คือใครที่อยากอยากหาสัญญาณเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
มันมันช่วยได้เยอะมากจริงผมยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเข้าซื้อหุ้น
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันกำลังจะกลับตัว
อืม
แล้วมันก็สัญญาณทางเทคนิคที่ว่า divergence
ค่ะ
ครับ
โอเค เราหาหุ้นที่เป็น bearish divergence ได้บอกว่าหุ้นหกร้อย
อืมอันนี้ผมเห็นอยู่
กว่าตัวเนี่ย
ครับ
ตัวไหนมี bearish บ้าง
ครับ
อืม
โอเคมันมันมันผลลัพธ์ออกมา สิบยี่สิบ ตัวเนี่ย แล้วเราก็ค่อยไปดูรายละเอียดว่า
ครับ
สิบยี่สิบ ตัวเนี้ยพื้นฐานเป็นยังไง
ครับ
แนวโน้มกลับตัวจริงไหม
ครับ
อืม
แล้วมันจะลดจาก หกร้อย มาเหลือหลักสิบ มันจะช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะ
อืม ครับ
ค่ะ
นะ
แล้วเราได้ลองได้ลองทำ backtest ดูไหมครับว่าจริงๆเงื่อนไขอะไรที่เฮ้ยพอเราใส่ไปแล้วมันเจอง่ายขึ้นดีขึ้น
จริงๆมันขึ้นกับหุ้นนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าไอ้ความแม่นเนี่ยคือผมมองว่าพวก divergence พวก chart pattern พวกเนี้ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีความแม่นยำค่อนข้างสูง
อืมใช่
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่วินัยคน
ครับ
คือคนที่เจ๊งเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่ว่าคุณเชื่อเทคนิคจนเกินไป
ครับ
จนคุณไม่
ใช่
stop loss
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราลอง back test กลับไปดูเนี่ยความแม่นยำของเทคนิคเนี่ยเรียกได้ว่าสูงมากก็ว่าได้แต่ผมจะไม่พูดถึงหุ้นที่สภาพคล่องต่ำหรือหุ้นที่เขาเรียกว่าอะไรมีมีคนที่คอยมา
ครับใช่
มีพลังภายในแบบนั้น
พลังภายในอะไรพวกนี้คือเราเน้นเน้นเน้นตลาดที่ที่เป็นเป็นตามธรรมชาติจริงๆ
อืมครับอ๋อ ตามธรรมชาติครับซึ่งพวกจังหวะ
ใช่
อืม
กลับตัวเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้คุณรันบอกว่ามีวินัยนั่นคือจังหวะกลับตัวเนี่ยทุกคนรู้แหละว่ามันกลับตัวแต่พอกลับแล้วแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คิดอ่ะกลับนิดเดียวแล้วลงเนี้ยอันเนี้ยมันต้อง
อืม
cut loss
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวกลัวกลัวมือใหม่ไม่เข้าใจแล้วไปเล่น divergence แล้วก็ถือทนยาวไป
คือบางคนบางคนเห็น divergence ปุ๊บรีบเข้า
ครับ
ค่ะ
ครับ
บางทีก็โดนเหมือนกัน
อืมใช่ครับ
แล้วคือ divergence ไม่ได้เป็นสัญญาณบอกว่ามันจะกลับแล้วนะ มันเป็นสัญญาณแค่บอกว่าโมเมนตัมเดิมเนี่ยมันเริ่มหมดแรง
ใช่ มันขัดแย้งกัน อืมครับ
อืม
ไอ้ช่วงที่หมดแรงเนี่ยมันจะเกิดจังหวะที่ว่า consolidation คือ
ครับ
ค่ะ
หุ้นมันจะต้องฟอร์มเก็บสะสมพลังอีกว่าจะไปต่อหรือจะกลับตัว
อ่าใช่
บางคนเห็น divergence เข้าไปเลย
เข้าเลย
ก็ลำบาก
ครับ
ค่ะ
เนี่ยปัญหา
อย่างนี้สำหรับนักลงทุนที่อยากจะใช้แอปพลิเคชันด้วย แล้วก็นำไปประยุกต์ในการลงทุนด้วยเนี่ย ควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือผมมองว่าแอปพลิเคชันจะช่วยได้ในกรณีที่คุณมีความรู้เบื้องต้น
ใช่ถูกครับ
คือถ้าคุณไม่ได้มีความรู้เลย คุณเอาแอปมาใช้เนี่ย มันจะเหมือนกับคุณไปเปิดอ่าน textbook
ครับ
โดยที่คุณไม่รู้ว่าว่าอะไรเป็นยังไง
เพราะไม่งั้นเราก็ไม่รู้เราจะตั้งเงื่อนไขอะไรกับมัน
ใช่ครับผมนะครับผมยกอย่างแอปของผมเนี่ยสแกนได้ทั้ง
อืม
Technical แล้วก็
ครับ
Fundamental
โอ้มันไม่ค่อยมีนะครับทางด้านพื้น
ค่ะ
อ่า
ฐานนี้
ใช่นี่นี่นี่เป็นนี่เป็นโจทย์ที่เรามีปัญหากันมาเลยครับว่าพอเราจะเริ่มลงทุนเป็น
ครับ
วี ไอ เนี่ยหนึ่งขี้เกียจอ่านงบ
อืม อืมครับ
สองโปรแกรมสแกนในปัจจุบันสแกนได้แค่ พี อี
อืม
อืมใช่ใช่ครับ
พี บีวีหรือว่า Dividend
ค่ะ
ครับ
นะเราก็บอกว่าถ้าผมอยากจะสแกนว่าบริษัทไหนในประเทศนี้ที่กำไรเติบโตเฉลี่ยดีขึ้น ห้าปีติดต่อกันบ้างเนี่ยมันก็สามารถช่วยสแกนออกมาได้
อืม อืมครับ
ได้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
อืมก็
ครับผม
อ๋อก็คือจะใช้พื้นฐานของในเว็บเซ็ตใช่ไหมครับ
อืม
เราจะซื้อข้อมูลจากทางตลาดหลักทรัพย์มานะครับ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำระบบที่เป็น Data Mining คือเราเอาข้อมูลประวัติของงบการเงินย้อนหลังหุ้นทุกตัวในตลาดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาเข้าระบบวิเคราะห์แล้วมันก็สรุปผลมาให้แล้วผมก็สามารถหาบริษัทที่กำไรโตได้รายได้โตหนี้น้อย
อืมครับ
อืม
หรือว่า อาร์ โอ อี สูงเนี่ยก็คือผสมผสานกัน
แล้วเราตั้งกรอบมันได้กี่ปีครับห้าปี
เอ่อประมาณสิบปีครับ
สิบปีอืมโอเค
ครับผม
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกของนักลงทุนด้วยเช่นกัน
น่าสนใจ โอ้โห
คือผมว่ามันมันช่วยช่วย
ครับ
ประหยัดเวลา
ทำให้คุณทำการบ้านน้อยลง
อืมครับ
ค่ะ
นะ แต่ก็ยังต้องทำการบ้านอยู่ดี
อย่างน้อย ใช่เพราะอย่างน้อยก็พอหาหุ้นออกมาไม่ต้องไปนั่งคัดจากหกร้อยตัวไงพอออกมาปุ๊บเราค่อยมาเช็คกราฟกันอีกทีหนึง
พอคุณมีเวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณสามารถโฟกัสในหุ้นที่คุณสนใจได้เยอะขึ้น
ครับ อืมครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเองสิ่งสำคัญคือต้องทำการบ้านต่ออยู่ดีนะคะ
ดูดีดูดี ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรันมากเลยนะคะทิ้งท้ายช่วงนี้แนะนำแอปอีกครั้งหนึ่งนะชื่อ
ครับ ครับ
โอเคครับ
Market Anywhere ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็แอปชื่อ Market Anywhere นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store แล้วก็ Google ก็จะเป็น
ค่ะ
Play Store
อืม
ค่ะ
นะครับคนที่ใช้พวก
ครับ
Samsung หรือพวกโทรศัพท์ Android เนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
ไม่แพงนะครับ
โหลดฟรีนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าสแกนหุ้นได้พื้นฐาน
โอ้
แต่ถ้าอยากจะสแกนแบบที่มันเจ๋งๆขึ้นไปก็
อ่าครับ ครับ
มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย
โอ้โหครับเพราะต้องมีเสียค่าใช้จ่ายด้านข้อมูลอยู่แล้วใช่
อ่าค่ะก็วัน
ใช่ครับผม
ไหม
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณรันมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาแชร์ข้อมูลดีๆให้นักลงทุนทุกท่านได้ทราบกันนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะมีเครื่องมืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องทำการบ้านด้วยนะพี่แมน
ต้องมีความรู้ครับครับอ่า
ค่ะ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับคุณราชันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการ Stop Loss Weekend แล้วนะคะ ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานลาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ